สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้วันปีใหม่ไทยแล้วนะคะ วันนี้วันที่ 1 มกราคม 2567 นะคะ ก็สวัสดีปีใหม่นะคะ น้องๆทุกคนนะคะ วันนี้เราก็จะมาอวยพรเด็กๆนะคะ ทุกคนนะคะ ก็ขอให้เป็นเด็กดีนะคะ แล้วก็
กันแน่
เป็นที่รักของผู้ใหญ่ทุกๆคนนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณนะคะ ผู้ปกครองหรือน้องๆนะคะ ที่ติดตามช่องของพวกเราด้วยนะคะ
โอ้ย
ตอนนี้ช่องของพวกเราก็ประมาณ 200 กว่าคนแล้วนะคะ ก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ ค่ะ ก็ พี่แม่มออยากจะบอกอะไรไหมคะ
อยาก
อยากบอกอะไรคะ
ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ที่มาดูคลิปของเรา
ก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ ก็เราตั้งใจทำคลิปนะคะ อาจจะไม่ได้ลงบ่อย ไม่ได้ลงทุกวันหรือไม่ได้ลงทุกอาทิตย์นะคะ แต่เราก็ตั้งใจที่จะ
หนูอยากเอาไฟ
ทำคลิปออกมาให้น้องๆได้ดูนะคะ
หนูจะเอาไฟอันนี้
ก็ปีใหม่นะคะ เราก็จะพยายาม ลงคลิปบ่อยๆให้กับน้องๆนะคะ ได้ดู ช่องของพวกเราได้ติดตามพี่ไวมอและวิปครีมนะคะ มาค่ะวิปครีมมานี่เร็วมา ก็ตอนนี้เดี๋ยวเราก็จะขอตัวนะคะ ลาไปก่อนใช่ไหมคะพี่ไวมอล
ใช่ค่ะ
วันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ
กดไล ค์กดแชร์กด Subscribe ค่ะ
วันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ไปนอนก่อนนะ ไปนอนก่อนนะ
<laughs> โอเค ปีหน้าติดตามพวกเรากันด้วยนะคะ พยายามจะลงคลิปบ่อยๆนะคะ ไปแล้วค่ะ โอ้วุ่นวายมากตอนนี้ บ๊ายบาย บ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบาย